สวัสดีทุกคน หายไปนานเลยนะคะสำหรับการรีวิวบอนสีของเรา วันนี้จะมารีวิวบอนสีอุษามณีนะทุกคน ตัวเนี้ยเราเอฟมาประมาณได้ปีหนึ่งแล้วมั้งนะคะ ช่วงนั้นบอนกำลังลงแต่ว่าก็ยังถือว่าแพงถ้าเทียบกับตอนนี้เนาะทุกคน ตัวนี้นะคะ ตอนซื้อมาเนี่ยใบเขียวปีเลย อันนี้ยุบแล้วงอกขึ้นมาใหม่เนาะทุกคน เป็นใบเรียวๆนะคะ ตอนนี้เริ่มกัดสีแล้ว พอแทงมาใหม่ ออกสีแดงเลยนะทุกคน ดูสิ เนี่ยได้3ใบแล้วนะคะ ก็รอลุ้นต่อไปนะคะ อยากให้มันสวยๆ เหมือนที่เขารีวิวมาต้นแม่นะทุกคน นี่ มีความสุขนะคะ มีของใครที่มีเอามาโชว์นะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ